EA ตอกย้ำสู่การเป็นผู้นำนวัตกรรมพลังงานสะอาด พร้อมสนับสนุนแนวคิด Sustainable Beauty รับเทรนด์ความสวยแบบรักษ์โลก ภายใต้คอนเซ็ปต์ Go Green Clean Energy โดยมีนางสาวถิ่นไทยงาม ร่วมโปรโมทลงพื้นที่ถ่ายทำ Branding ปักธงรณรงค์สร้างพฤติกรรมใหม่ กระตุ้นการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าสาธารณะ ลดมลภาวะชุมชนเมือง ลด PM 2.5 แก้ปัญหารถติด สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน
โอเคครับ วันนี้ก็บริษัทนำนวัตกรรมที่เป็นเรื่องของ ยานยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ที่บริษัทได้พัฒนาแล้วก็ ผลิตแล้วก็จำหน่ายออกมาสู่ตลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวรถเมล์ไฟฟ้านะครับรถ mini truck ที่เป็นไฟฟ้านะครับ จริงๆก็มีเรือไฟฟ้าแล้วก็ตัวรถไฟไฟฟ้านะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเราพยายามจะสร้างนวัตกรรมที่ตอบสนองกับเทรนด์ของโลกในปัจจุบันก็คือในเรื่องของความยั่งยืนนะครับ ก็คือ ยกระดับคุณภาพชีวิตนะครับ แล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราพยายามจะทำมาตลอดนะครับ แล้วก็เราพยายามจะเน้นความเป็นไทยลงไปด้วยนะครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยใน product ของเราหรือในนวัตกรรมทุกอันของเราเนี่ย เราพยายามจะ ใช้นะครับหรือผลิตในประเทศไทยให้มากที่สุดนะครับ เพื่อ ส่งเสริมเรื่องของอุตสาหกรรมในประเทศไทยให้สามารถเติบโตได้ด้วยครับ วันนี้ก็จะมีโอกาสได้ลองทดสอบผลิตภัณฑ์ของตัวบริษัททั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ผมก่อนกล่าวเมื่อสักครู่ก็คือตั้งแต่ตัวรถเมล์ไฟฟ้านะครับรถแบบ mini truck ไฟฟ้ารถแล้วก็เรือไฟฟ้าแล้วก็รถไฟไฟฟ้านะครับก็จะมีการทำกิจกรรมแล้วก็ช่วยส่งเสริมนะครับ ผมคิดว่า ตัวเวทีนางงามนี้เองก็เป็นเวทีที่มีผู้ให้การติดตามแล้วก็สนใจเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วถ้าน้องๆเนี่ยได้มีส่วนช่วยในการโปรโมททั้งเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็เรื่องของนวัตกรรมที่เป็นยานยนต์ไฟฟ้าว่าไอ้วันนี้ในสังคมเราทั้งหมดนะในประเทศไทยหรือในกรุงเทพเนี่ย มันมีบริการหรือมียานยนต์ไฟฟ้าอะไรบ้างที่มันออกมาสู่สังคมแล้วเนี่ยเพื่อให้คนได้รับทราบนะครับ แล้วก็ มาลองทดลองใช้นะครับ มุมหนึ่งก็เป็นการส่งเสริมนะครับ ให้มันมีการใช้นวัตกรรมหรือบริการพวกนี้อย่างแพร่หลายมากขึ้นนะครับ แล้วทางอ้อมก็คือมันก็เป็นการช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย
สวัสดีค่ะ พวกเราสาวงามที่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือผู้เข้าประกวดนางสาวถิ่นไทยงามประจำปี 2566 ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้มาเยี่ยมชมที่บริษัท EA นะคะหรือว่า Energy Absolute ค่ะก็ได้ไปดูยานยนต์ไฟฟ้ามินิบัสไฟฟ้าแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูเรือไฟฟ้ากันด้วยค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
ค่ะก็รู้สึกว่าดีใจมากๆ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าในประเทศไทยของเรามีปัญหาฝุ่น PM 2.5 เยอะมาก ก็ถ้าในประเทศของเรามียานยนต์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้น ก็คิดว่าน่าจะช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ แล้วก็ จากในสำหรับส่วนตัวซินเวียเองปกติรถไฟฟ้าซินเวียก็เห็นแต่รถเก๋งวันนี้ซินเวียได้มาเห็นรถเมล์รถบรรทุกรวมถึงเรือไฟฟ้าด้วยก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ
ค่ะตื่นเต้นเช่นกันค่ะรู้สึกว่าดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ได้มาเห็นยนตกรรมนะคะที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานสะอาดค่ะนอกเหนือจากรถที่เราเห็นทั่วไปที่ใช้บนท้องถนนค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะแอมก็อยากจะขอเป็นตัวแทนของสาวงามทุกๆคนนะคะในการขอบคุณบริษัท EA ที่ให้พวกเราสาวงามทุกคนเนี่ยได้เข้ามาเห็นในการผลิตพลังงานไฟฟ้าหรือไม่ว่าจะเป็นรถเรือรถไฟฟ้ารถไฟที่ว่าใช้พลังงานไฟฟ้าทั้งหมด แล้วก็อย่าลืมนะคะวันที่ 26 กรกฎาคมนี้ค่ะเป็นวันประกวดรอบตัดสินผู้เข้าประกวดนางสาวถิ่นไทยงามแล้วเราจะได้รู้กันนะคะว่าใครคือผู้ที่ได้ครอบครองมงกุฎค่ะ